มาตามหาทุเรียนที่กินแล้วได้ผัวเพิ่มกันค่ะทุกคนค่ะ เอ๊ะ
ค่ะ
ลูกไหนที่กินแล้วได้ผัวอีกเนี่ย
คงจะหายากค่ะ ขนาดคนขายยังไม่มีผัวเลยค่ะ
ไม่มี ขนาดคนขายยังไม่มีผัวเลยนะ
ขนาดคนขายยังไม่มีผัวเลยค่ะแม่
เดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกสาวนิดนึงอันนี้ว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องน้ำฝนนภาทิพย์ค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ วันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษที่แบบว่ามื้อนี้เขาสิมากินกันแบบจุใจนะคะ กินกันแบบว่าทั้งวันเมื่อกี้กินส้มตำมาแล้วอยู่ร้านส้มตำรสเด็ด วันนี้ก็แวะมาซื้อทุเรียนนะ อุดหนุนน้องสาวหลานเนี่ยสักหน่อยนะ แต่ว่ามาตามหาทุเรียนที่กินแล้วได้ผัวเพิ่มกันค่ะทุกคนค่ะ เอ๊ะ
ค่ะ
ลูกไหนที่กินแล้วได้ผัวอีกเนี่ย
คงจะหายากค่ะ ขนาดคนขายยังไม่มีผัวเลยค่ะ
ไม่มี ขนาดคนขายยังไม่มีผัวเลยนะ
ขนาดคนขายยังไม่มีผัวเลยค่ะแม่
เดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกสาวนิดนึง อันนี้มาขายตั้งแต่กี่โมง
พ่อเปิดร้านได้จักโมงเท่าไหร่แปดค่ะแม่แปด
อ๋อ
ร้านคงที่แปดโมงค่ะ
อัน นะอันนี้ตั้งแต่แปดโมงเช้าเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือถ้าผู้หญิง ถ้าผู้หญิงซื้อติดไว้หนึ่งร้อยบาทสำหรับผู้ชายนะคะ ถ้าผู้ชายมาซื้อโลละหนึ่งร้อยจริง แต่ว่าถ้าผู้หญิงซื้อร้อยยี่สิบค่ะคุณขาแม่นบอ
ให้ฟรี แม่ค่ะ ให้ฟรีถ้าผู้ชายให้ฟรีนะคะ
ถึกใจหลาย
คุณลูกค้าค่ะ ทางเราให้ฟรีค่ะ ถ้าลูกชายมาผู้ชายมาซื้อ
เดี๋ยวต้องขอสัมภาษณ์นิดนึงเผื่อแบบว่าผู้ชายผ่านช่อง YouTube น้ำฝนนภาทิพย์สนใจไหมคะ มีผัวหรือยังคะ
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
แม่ค้ายังไม่มีผัวค่ะ
ยังไม่มีผัวนะคะ คุณขาแม่ค้ายังโสดจะโทรหาแม่ค้าได้เจอนะคะนี
ใช่ค่ะ
่
ใครสนใจนะคะศูนย์แปดสามไหมเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวบอกพี่ อ่ะเดี๋ยวบอกพี่กัดสักนิดนึงอยู่ตรงไหน
อยู่อ่าหน้าการไฟฟ้าเก่านะคะ ข้างต้นโพ
อำเภอสว่างแดนดินคุณขานะ
ใช่ค่ะ ทางไปโลตัสสว่างแดนดิน
โลละหนึ่งร้อยบาท เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทสำหรับทุเรียนหมอนทองใช่ไหมคะลูกนี่นะจ๊ะที่ร้านก็แบบว่ามีนะคะ
ใช่ค่ะ
ตามมาตรมาตรการความปลอดภัยเลยนะคะโควิด สิบเก้า คุณขามีเจลแอลกอฮอล์ให้สำหรับลูกค้าล้างมือด้วยนะคะ
เรียนสร้างแน่
แล้วก็สำหรับใครที่แบบมาซื้อแล้วไม่มีเงินสดก็สามารถสแกนจ่ายได้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยนะคะเทคโนโลยีมาเต็มนะจ๊ะ
พร้อมเพย์มาก สามร้อยหกสิบ
ปกติทุกวันนะคะจะใส่แบบว่าชุดบิกินี่ขายทุเรียน แต่ปรากฏว่าปอกไปแล้วหนามทุเรียนแบบว่าทางขาพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ก็เลยแบบว่าเลิกใส่
อันนี้เศร้ามาก
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันแม่ค้าจะใส่แบบว่าชุดแบบว่าว่ายน้ำโอ้โหอลังการงานสร้างแต่หนามทุเรียนแบบปักขาคุณขาทิ่มตรงหว่างขานะคะก็เลยแบบว่าเลิกเดี๋ยวเรามาเลือกทุเรียนกัน
เออโลนึง พอหกร้อยห้าบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะหน่วยหน่วยหน่อยนี่มันมีมันมีอัน
ค่ะ
หลายบอมันมีในหลายบอ
มันก็ดูอันนี้อันนี้สี่เนี่ยเป็นภูอันนี้
เหรอ
สี่
อยากยากอยากแต่ว่าอยากอ้วน
นี่ไงมี อันนี้อะไรอ่ะ ร้อนค่ะ
แต่ว่าน่าจะบ่อ้วน
ใหญ่ร้อยห้า
เดี๋ยวเรามาเลือกกัน
มีราคาราคา
เดี๋ยวขายให้คนอื่นก่อนก็แล้วกัน
จ้า
เพราะว่าพี่ไม่ได้จ่ายเงินสดไงพี่จะเส้นเอา
ปิดร้านปิดร้านไม่ขายให้เจ๊ฝนค่ะ
ต้องขายให้คนที่เขาจ่ายเงินสดก่อนนะคะเพราะว่าที่มานี่ก็คือไม่ได้จ่ายเงินนะคะ
เซ็นใช่ไหมคะ
เป็นล้วนๆค่ะ
Okay.
เนื้อแบบไหนคะ
เดี๋ยวมาดูกัน แม่ค้าใจดีมากแม่ค้าแล้วก็แบบว่า
สุกแบบไหนนะคะ
ขายทุเรียนกันตั้งแต่เช้าแล้วคุณขา เดี๋ยวจะมาให้จะสีมาแบบว่าเลือกทุเรียนให้เบิ่งกันค่ะพี่น้องอันนี้มัน
สุกค่ะหมอ
สุกยัง
เนื้อแบบกรอบนอกนุ่มใน
จะสุกบ่
ก็สุกอยู่แต่ไม่ได้ พี่คนเอาแบบไหน
กรอบนอกนุ่มใน
เนื้อนุ่มเหรอ นุ่มกว่านี้ไหมเอานุ่มกว่านี้ไหม
อืม
เอานุ่มกว่านี้เนาะ
ลูกนี้อยู่ที่
ไหนลูกไหน
เบอร์สิบ
แบบนี้ไหม
อันนี้คือแค่ มันกรอบบ่
แอน
เท่าไหร่
อันนี้เอามาให้ดู เอาเนื้อให้ดูเฉยๆว่า
ว่าชอบ
เออ
จะประมาณนี้ไหม
แบบไหน
ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ
แอน
ใช่ไหม
ลูกนี้ให้ก็ได้ลูกนี้ก็สวยเอาลูกนี้ให้
ใช่ ไอ้อะนุ่ม อันจะเอารูปนี้ให้เลย
เท่าไหร่นะลูกนี้น่ะ
มันไม่สวยเท่าไหร่รูปนี้นะ โลละร้อยพอ คิดโลละร้อยพอจากร้อยห้าสิบ คืนกำไรให้ลูกค้าค่ะ
โอ้ยเลิศมากจะพาดหัวให้ไปแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปน้องเลยนะแม่ค้าสวย
ลูกค้าใจดี
วันนี้แม่ค้าใจดี
วัน ค่ะวันนั้นน่ะขายลูกละห้าสิบบาท
ถ้าผู้ชายมาขายลูกละห้าสิบหรอ
ใช่ค่ะ <laughs> ถ้าผู้หญิงมาอุ้ยไม่ได้ค่ะต้องคิดดูก่อนขอพิจารณาดูอีกทีค่ะ
เดี๋ยวเปิดวาร์ปให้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 อะไรนะคนในช่องบุ๊กหน่อยว่าว่า Facebook อะไรนะ
เฟซบุ๊กไหมคะ
อ๋อฝาก Facebook ค่ะ
เปิดวาร์ปค่ะเปิดวาร์ป
Facebook นะคะ เอชลดาค่ะ A E C H O N L A D A ค่ะ
นี่ อันด้วยนี่จะโลนะสองโลครึ่งค่ะ
แวะมาอุดหนุนได้นะคะแม่ค้าสวยใจดีค่ะวันนี้ ปีนี้เราจะคืนกำไรให้ลูกค้านะคะ
อันนี้ มีดอะไรทำไมน่ารักจัง
จากโลละร้อยห้าสิบเหลือโลละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็จากโลละแปดสิบเราจะขายให้คุณลูกค้าแค่ลูกละห้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ
นี่
รีบมานะคะ
อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหน
ฮะ ร้านอ่าอยู่ ตรงร่มโพนะคะแต่ว่าอยู่ข้างๆ อยู่หน้าการไฟฟ้าเก่าค่ะอันนี้ก็จะเป็นการไฟฟ้าเก่านะคะร้านเราก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
อำเภอสว่างแดนดินเนาะ
อำเภอสว่างแดนดินค่ะค่ะทางไปโลตัสสว่างแดนดิน เอาแบบไหนคะ ร้อนมาก สวัสดีค่ะ ลูกใหญ่โลละร้อยห้าสิบค่ะ ลูกเล็กโลละหนึ่งร้อยบาท
ไป
มา
การนั้นเปิดการไล่มาบอกเท่าไหร่
อันนี้ของพี่คนสองร้อยห้าสิบบาทแล้วอีกลูกหนึ่งจ้า
สองคู่เลย
สองแถมไปแถมไป
เลิศมาก
แถมไปค่ะแถมไป เยอะๆค่ะ
เยอะ
ทั้งเจ็ดทั้งแถม
โอ้ อีหมอยมากกว่าจะเขียนบอก
แถม โอนให้หน่อย
โลละหนึ่งร้อยบาท นี่ค่ะโลละหนึ่งร้อยบาทคุณขาเยอะมากเห็นไหมนะคะ อันนี้หนึ่งอ่าโลละหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเยอะมาก
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
Thank you ไปกันเด้อล่ะคำแพง Thank you ด้วยบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
แวะมานะคะ
เดี๋ยวเราจะไปลองชิมรสชาติกันว่ามันจะอร่อยไหม
สวัสดีค่ะ
คำเว้าอายมีมากมายซื่อๆใสๆดูเหมือนคนแสนดี สิเข้ามาตัวให้น้องหลงฮักสันติ